คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำครับสวัสดีครับเพื่อนวันนี้มาพบว่าเกมขุนทรัพย์แห่งแอคแท็กอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนนะฮะวันนี้พกเงิน500 บาทนะ เดี๋ยวมาดู bet แรก3 บาทแล้วเปิดเทอร์โบไปดอกนี้มาโดนฮะหน้าเขียวไปแล้ว ยังไง10ไปแล้วสวยดิ ไปดูนะฮะยังไงวายไปแล้ว แล้ว10ไปแล้วสวยดอกนี้ ยังไงฮะไปดูต่อรัวๆไว้หน้าม่วงอีกแล้วสวยดิ ยังไงชึบรัวๆไว้หน้า10ไปชมพูไป ยังไงฮะรัวๆไปต่อชึบหน้าเหลืองไปอีกแล้ว ยังไงฮะ10ไป เงิน500 บาทนะฮะวันนี้มาดูว่าสาวท่านจะแตกดีหรือเปล่านะทุกคนแล้วเคมาแล้วสวยดอกนี้ ยังไงเจมาอีกเลย แล้วเอกันวายไป เนี่ยฮะ เรียบร้อยฮะหน้าเขียวไปอีกแล้วสวยฮะดอกนี้ โอ้โหเรียบร้อยฮะล่อไปแล้วโอ้โห651 บาทดอกนี้ ไล่เบ็ดไป10 บาทแล้วไปดูกันต่อทุกคนยังไงชึบชึบรัวไปคิวมาอีกแล้วฮะ ยังไงไปดูต่อหน้าเขียวไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ยังไง ไปดูต่อทุกคนรู้ไหม เบ็ด10 บาทฮะเคมาอีกแล้วดอกนี้ หน้าส้มแล้วสวยดิ ยังฮะหน้าเขียวมีครับดอกนี้เป็นวายตัวใหญ่มาโบบาไปแล้วสวย แล้วเอกับเจไปดอกนี้ยังไงอ่ะ แล้ววายกับ10ไปดอกนี้ หน้าน้ำเงินไปแล้วสวย นะโอ้โหดอกนี้ แล้ววายกับคิวไปสวยดิรู้เรื่อง แล้วเจมาอีกครับดอกนี้ยังไง เรียบร้อยนะทุกคนรอบไปแล้วเท่าไหร่ครับดอกนี้โอ้โห3,631 บาทดอกนี้ มาดูครับไล่เบ็ดไป30แล้วไปดูต่อทุกคนยังไงโลโลไว้ยังไงชึบโลโลไว้10มาแล้ว ยังไงฮะไปดูต่อโลโลไว้ชึบเจมาอีกแล้วฮะ ยังไงชึบคิวไปดอกนี้ อ่ะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ตะกี้ เหลือเอไปแล้วไปดูต่อครับเป็น30ไงเคมา ไปดูต่อชึบรัวๆไปยังไงรัวๆไป10มาอีกแล้วฮะ ยังไงชึบรัวๆไปรัวๆไปยังไงหน้าเขียวไปดอกนี้ แล้วเอไปอีกแล้วสวยดิ ยังไงฮะชึบรัวไปหน้าน้ำเงินไปแล้ว แล้วเคอีกสวยฮะดอกนี้ เปลี่ยนวายตัวใหญ่มาไม่มีแล้วฮะไปต่อยังไง ว่ากันได้พวกไป ยังไงฮะ scatter เข้าหรือเปล่าทุกคน ว่ากันหน้าเขียวไปก่อนดอกนี้ ยังไง scatter เรียบร้อยฮะมาแล้ว scatter free spin 10รอบดอกนี้ฮะไปดูเลยนะ free spin 10รอบฮะยังไงไม่มีอะไร ยังไงฮะ scatter 10รอบจะมีอะไรหรือเปล่านะทุกคนไปดูนะฮะสาวทำวันนี้หน้าเขียวไปอีกแล้ว แล้ว K มาดอกนี้ยังไงเป็นวายมา โบะบาไปแล้วสวยดิ แต่วายมีอีกฮะดอกนี้รู้เรื่อง เรียบร้อยกันล่อไปเท่าไหร่ฮะดอกนี้732 บาทดอกนี้เต็มคาราเบลกันเลยนะฮะเหมือนเดิมนะทุกคนนะถ้าใครสนใจเป็นสมาชิกเว็บเดียวกับเรานะฮะคลิกลิงก์ได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เว็บเราเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์แน่นอนนะฝากถอนโอนไวรองรับทุกระบบรองรับทุกธนาคารนะ TrueMoney Wallet ก็รับนะจ๊ะ ฝากถอนโอนไวระบบ auto หน้าเขียวไปแล้ว เรียบร้อยรอบไปเท่าไหร่ฮะ1,722 บาทดอกนี้บวกบาทไปเดียวนะไม่ถูกตีปิน3รอบสุดท้ายยังไง ไม่มีแล้วฮะ หน้าม่วงไปสวยดอกสุดท้ายดอกนี้ยังไง เจไปดิรู้เรื่องฮะ แล้ว10มีฮะ แล้วหน้าเขียวก็วายไปดอกนี้ เรียบร้อยเต็มคาราเบลไปแล้วเท่าไหร่โอ้โห4,209 บาท ดอกนี้แล้วจบ free spin รวมไปเท่าไหร่ฮะ6,672 บาทดอกนี้เต็มคาราเบลไปดิทุกคนนะฮะนะ ไปดูต่อฮะไล่ bet ไป70แล้วไปดูต่อกดยืนยันแล้วไปดูต่อยังไงชึบชึบรวย bet 70นะทุกคนยังไงชึบชึบหน้าม่วงไปแล้ว K ไปอีกแล้วสวยดิ ยังไงฮะ10มา แล้ว K ไปอีกแล้วสวย หน้าเขียวไปอีกแล้วฮะ แล้ว10กับ J ไปดอกนี้ ว่ากันหน้าน้ำเงินไป เรียบร้อยรอบไปเท่าไหร่ฮะดอกนี้โอ้โห2,698 บาทดอกนี้ เต็มคาราเบลเลยนะฮะให้ดูตอบเด็ด70ยังไงทุกคน J มาแล้วฮะ ยังไงแล้ว Q กับ Y ไปดิ แล้ว K กับ Y ไปครับสวย เรียบร้อย10กับ Y ไปแล้ว รอบไปเท่าไหร่ฮะ945 บาทไปดูต่อรัวๆหน้าเขียวไป แล้วหน้าเขียวไปแล้วสวยเป็น Y มาดอกนี้โบะบาไปอีกแล้วท่านผู้ชม ว่ากันหน้าเขียวอีกแล้ว เต็มคาราเบลไปยังไงฮะหน้าชมพูหรือเปล่า โอ้หน้าชมพูไปแล้วสวยดอกนี้ รอบไปเท่าไหร่ฮะโอ้โห39,893 บาทดอกนี้เต็มคาราเบลไปเลยนะวันนี้สาธรรมก็ต้องพอกันเท่านี้ไปก่อนทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับจุ๊บจุ๊บ